ไม่มีใคร จะรักเราจริงผมอยากมีผู้หญิงแต่หารักจริงไม่ได้เลยคุณสาวจ้าโปรดเมตตาผมยังไม่เคยอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือเอ่ยโอ้สาวเอ๋ยไม่เคยเมตตา ไม่มีใคร จะรักเรานานเขาไม่เคยสงสาร รักเพียงไม่นานก็จากลา ต้องตรอมตรม คืนคมระทมเรื่อยมาก่อนเคยบอกรักเธอเท่าฟ้าเดี๋ยวนี้กลับมาเสียความรู้สึก หากมีใคร รักเราจริงสักคน ผมคงหายมองมนหากพบคนดังใจนึก ให้แม่ไปขอจะปลูกเรือนหอให้สูงกว่าตึก ไม่ต้องร้องเพลงเสียความรู้สึก จะนึกถึงเธอผู้เป็นดวงใจ ไม่มีใคร จะรักเราจริง ผมอยากมีผู้หญิง แต่หารักจริงไม่ได้เลยคุณสาวจ้าโปรดเมตตาผมยังไม่เคยอยู่คนเดียวเปลี่ยวใจเหลือเอ่ยโอ้สาวเอ๋ยไม่เคยเมตตา ไม่มีใคร จะรักเรานาน เขาไม่เคยสงสารรักเพียงไม่นานก็จากลา ต้องตรอมตรม คืนคมระทมเรื่อยมาก่อนเคยบอกรักเธอเท่าฟ้าเดี๋ยวนี้กลับมาเสียความรู้สึก หากมีใคร รักเราจริงสักคนผมคงหายมองมนหากพบคนดังใจ นึก ให้แม่ไปขอจะปลูกเรือนหอให้สูงกว่าตึก ไม่ต้องร้องเพลงเสียความรู้สึก จะนึกถึงเธอผู้เป็นดวงใจ ไม่มีใครรักจริงเลย ขำๆนะครับเพื่อความบันเทิงนะครับผม cover by โดยวุฒิชัย usa นะครับ อารมณ์พาไปนะครับผม สวัสดีนะครับ